สวัสดีค่ะ บริษัท Sacred Light หรือเรียกง่ายๆว่า SLLED จะมานำเสนอโคมกันระเบิดตัวท็อปยอดนิยมของเรา โคมกันระเบิดสามารถใช้ในพื้นที่อันตรายที่มีความเสี่ยงจากเหตุการณ์เพลิงไหม้หรือพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการระเบิดได้ เช่น สถานที่เก็บน้ำมัน ก๊าซ สี หรือสารเคมี เนื่องจากสารและวัสดุจากสถานที่ดังกล่าว สามารถทำให้เกิดการระเบิดได้ โคมไฟที่ใช้ติดตั้งในพื้นที่เหล่านี้ จึงต้องเป็นโคมไฟพิเศษออกแบบตามมาตรฐานสากล เพื่อป้องกันการระเบิดที่อาจเกิดขึ้นได้ ซึ่งสามารถดูรายละเอียดโคมกันระเบิดได้ที่ www.sacredlight.co.th ทุกท่านคงกำลังคิดว่าทำไมต้องเป็นโคมกันระเบิดของ SL เพราะเราเป็นผู้นำเข้าโคมกันระเบิดโดยตรงจากโรงงานผู้ผลิต ที่มีสินค้าหลากหลายครบทุกประเภทการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นโคมฟลัดไลท์โคมไฮเบย์หรือโคม LED T8 Fixture ที่มีทั้ง 2 รุ่น ทั้งแบบตะแกรงและแบบกันน้ำกันฝุ่น นี่คือโคมกันระเบิด BC 5401 สร้างจากวัสดุที่ทนทานเป็นตะแกรง ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่โรงงานผลิตสี และมีสารเคมีอันก่อให้เกิดการระเบิดได้ จึงจำเป็นต้องใช้โคมกันระเบิด SL มีทีมออกแบบตามโจทย์พื้นที่ของลูกค้า มีใบรับประกันสินค้าและบริการหลังการขาย สินค้าของเราสั่งได้ทุกรายการและจัดส่งอย่างรวดเร็ว โดยสินค้าของเราได้รับการรับรองมาตรฐานสากลจาก ATEX UL IEC และกรมธุรกิจพลังงานแห่งประเทศไทย ทำให้ลูกค้าของเราตรวจสอบและมั่นใจได้ 100% นอกจากนี้ SL ยังมีบริการติดตั้งแก่ลูกค้าต่างๆ มากมาย หากสนใจหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ผู้เชี่ยวชาญทางบริษัทของเราผ่าน Line Facebook เว็บไซต์ www.sacredlight.co.th เพิ่มความสว่างให้ชีวิตด้วย Sacred Light.